เอาสบายดีน้องคาน
สวัสดี
เจ้ามื้อนี้เนาะได้โอกาสที่บ่าวเสียงก็ได้เดินทางมา สนำสาวคานแม่นบ่
แม่นละ
อยู่อยู่บ้านเลย
อยู่บ้านหัวเซียงเมืองซำเหนือ
อยู่บ้าน บ้านหัวเสียงเมืองซำเหนือแขวงหัวพันเนาะ
แม่นละ
มื้อนี้น้องสิไปกันเลย
ไปตีข้าว
ไปตีเขาปั้นเขาเขาไหเนี่ยเขานา
ลงไปตีข้าว ข้าวไร่
เขาไหใกล้บ่
บ่ไกลปานเน้อ
บ่ใกล้ปั้นเลยโอ้มื้อนี้บ่าวเสียงจะไปชมบรรยากาศนำเด้อ
บ่าวเซียงไป อั่น ขนข้าวช่วยได้เน้อ
โอเคเนาะมื้อนี้บ่าวเสียงก็จะได้โอกาสไปค้นเขาซอยสาวคานไปไปนำกันเลยทุกคน <laughs> ก็เดินทางไปเดี๋ยวเด้อไปไหสาวคาน ไปไหเขา ไปเด้อสาวคานใกล้บ่ไหน่ะ
บ่ไกล
<laughs> ทางเนอพุ่นนะ โอ้หาหกลักพุ่นน่ะเนาะไปย่างไปนำกันทุกคน คอยเด้อคอยเด้อตกครัวได้ <laughs> โอ้หนาเขาแถวนี้เสียให้ เม็ดเลยเนาะอันนี้บ่น้ำซ้ำน่ะ บ่ใส่น้ำซ้ำ ผู้งามเด้อสาวขานนี่เนาะ <laughs> ค่อยๆเน้อ โอ้เลยจับทางนั้น ป้าไอ้ขั้วไต้มาเลยเนาะ ขั้วก็ขั้วอลังการเด้อ ไผสาวขาดกำลังจะขึ้นภู ภูสูงสันอยู่เทิงหมดเลยเนาะบรรยากาศโอ้คักเลยทุกคน อากาศเย็น เย็นจ้อยเลยเนาะ มื้อนี้เราก็จะไป แบกเขา <laughs> แบกเขาคนเขาของซอยสาวคานอยู่เทิงเนาะ
เขาโอ้
โอ้เขาแถวนี้คือว่างามแท้ว่ะเฟืองหน้าหน้าเลย
น้ำ
โอ้คักแท้เนาะ
ไอ้ที่เขาเจ้า
ข้าวเจ้า ลูกจีก้องซอยแล้วก็จีอันข้อน้ำพอเลยเนอะ
เออได้
<laughs> บอกยอกเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นเฮอแท้ก็เอ้าโอ้ โอ้ทางไปไห้ โอ้สำบายอกสบายเจอที่สุดเลยเนาะที่เฮามาอยู่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้ทุกคน โอ้ก็กว้างนี่นะไหเขาแถวนี้ โอ้ฮอดตูบแล้วเนาะ
เออเช้าอยู่เที่ยง
<laughs> เสาอยู่เที่ยงอยู่บ้านพักของพ่อบ่ <laughs> คักแท้บ้านพักของเจ้านี่เนาะ
อยู่บ้านพัก
เมื่อยบ่สาขาดไม่ได้เลยเมื่อยบ่ เมื่อยแห้งเนาะ
นิดหน่อย
โอ้บ่เมื่อยปานเด้อเคยแล้วมาลูกสาวไห้สาวนา
เมื่อยเมื่อย
ป้า บรรยากาศคักแท้
เมื่อยไหล
อันนี้แม่นเลยบ่เฒ่า
อันนี้เสร็จเตาถ่าน
เตาถ่าน
เออ
ป้าจุดเอาอันถ่านนี่ไปขาย วะ
แม่นละ
โอ้คักแท้ เดือนเดินจะมาจุดมา
เดี๋ยวเขาแล้วน้ำนี่เขาก็มาเฮ็ดดู
โอ
เอาเขาออกแล้วเขาก็มาเฮ็ด
้ เอาเขาออกแล้วจะมา เผาถ่านเพราะว่าไม้นี่ไล่เนาะแค่นี้เนาะอุดมสมบูรณ์แท้เนาะ
ได้ดู ไม่เฮ็ดได้ละ
ยอดยอดของน้ำซ้ำแต่แต่เลยเนาะ
น้ำซ้ำอยู่กับพี่กับน้ำซ้ำอยู่กับซ้ำเตอมันตั้ง
<laughs> อยู่ทางนี้เสื้อเนาะ
เนี่ยมันมันน้ำน้อยก็ที
เออ
อยู่พุ่นเสียง
น้ำเยอะเนาะ
เออเสียงไว้เฮืออยู่กับพี่นั่นน่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านหัวเสียงเมืองสำเนือแขวงหัวพันหัวเสียงก็ได้โอกาสมามาให้ของสาวคานแต่ละว่าบ่เมื่อยแต่บ่เสียงนี่เมื่อยแฮงเนาะ <laughs> เฮาเฮาจะเอ็ดไหนเลยบัดนี้อันเฮาเบี้ยเขาเจไหนเลย
ตอนนี้เจียนแบกเข่า
แบกเขาแบกเป็นเป้านี่เลยบ่
แบกเข่า แม่นละตีแล้วแล้วเขา
โอ้ตีเดียวและไล่จักเป้าถึงเมื่อไรจักเป้า
สาวสาม
สาวสามเป้าสาวสามเที่ยว <laughs> ที่เฮาแบกไปอันสสาวคานนั่นแบกร้อนบ่เป๋ร้อนบ่
ยอม
ยอมโอ้ยมาเป็นมื้อนี้มาเป็นนั่นกำลังเจอเฮ้อว่าเสียงเด้อถ่ายคลิปว่าเสียงว่าเสียงจะยก
กำลังใจ
<laughs> จะแบกเนาะ <laughs> โอ้คักหลายเนาะบรรยากาศแบบนี้ก็ให้ให้น้องไปทางเด้อ
อันนี้แม่นเนาะ
แม่นหมดเลยบ่อ๋อทางนี้ขึ้นมานี่แม่นหมด
ก็นี่ไป
โอ้ทางเทิงยังบ่ได้เกี่ยวนี่นั่น
ให้เขา
โอ้ให้เขาเจ้าน้อยจีเฮอชาวคานไปไปเปเขาจากเป้าเนาะเฮอว่าเสียงไทย <laughs> อู้บรรยากาศคักนี่เฮาก็มาฮอดแล้วให้ชาวคานเป็นไงเลยชาวคานจิยกร้อนบ่ปอเขานะ
ร้อนก็ต้องร้อนเลย
บ่ร้อนก็ต้องให้ร้อนแม่นบ่
เออ
ป้าเก่งแท้เนาะเก็บจะเป๊ไปแม่นบ่
แม่นละ
<laughs> เขาให้งามๆกินหอมๆได้บรรยากาศแบบนี้คักเลยเนาะเป็นได้เลยมามาอยู่ไห้อยู่สวนแบบนี้รู้สึกเนี่ยเลย
คักใดบรรยากาศดี
คัก โอ้คักเลยบรรยากาศคักเลยเนาะอากาศเย็นตอนเช้าเนาะ
เย็นเย็นหน่อยนึง
อืม อ๋อเย็นหน่อยหนึงแต่ตอนเช้านี่ก็เริ่มแดดออกแล้วเนาะ
แดดออกละ
มื้อนี้บ่าวเสียงจะมาค้นเขาซอยเนอ
กี่คนกี่เป่า
งบประมาณสิบเป้านี่แหละ <laughs> มาซอยค้นเขาสาวคานอยู่ที่เมืองสำเหนือเนาะว่าจะเฮอได้สิบเป้าเนาะ
มา
ไปเกี่ยมสาวคานนั่นเวลาเฮาเกี่ยวเขาแล้วนี่เฮาจะเฮ็ดได้เลยว่ามีเอาจักมาบ่จักมาปั้นบ่
บ่ตีมือ
อาตีมือแบบธรรมชาติแบบเก่าหั่นบ่
แม่น ธรรมศาสตร์
ป้าอยากซาแบบหลังเริ่มเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เลยแม่เลยนี่น่ะ
นี่วี
เออพี่เฮ็ดลองเบิ่งสาธิตลองเบิ่ง
วี
โอ้เวเวลาบีเขาหั่นนะเอาเขาบี
เข่าพาดแล้วนะ
โอ้มิดลีบเอามิดลีบออกแม่นบ่
ดีบ่
<laughs> เนาะแล้ว
คนแนวด้วยดีเด้อ
แล้วอันนี้เลยอันนี้เลยแม่นเลยว่าอันนี้น่ะปาลองเบิ่งดูมันมันสิเซอร์น่ะเลยเป็นอันนี้โอ้คักนี่พอเท้าเพิ่นก็มา
เออ
อันนี้มาเอาเขาเสื้อนี้บ่ทดลองเบิ่งเอ็ดเอ็ดแบบเลย
แม่นล่ะหอบเข่า
เอาเขามาเสื้ออันหางนี้
หอบเข่าหอบเส้น
อืม หอบเสื้อนั้นบ่ อันนี้ก็เป็นวิธีแบบเก่าเลยบ่มาเฮอพอเท้าสาธิตเฮอเบิ่ง
สมมุติว่าเขาดอกนี่เนาะ
เออ
สมมุติว่าเขาเขาเขาไปเกี่ยว
เออ
เขาหอบอยู่กลางให้มา มายามยามเขาหอบมากล้องเขาต้องซื้อในนี้
เออ
เขาซื้อในนี้เราต้อง
มัด
มัดในนี้เดี๋ยวเขาต้อง เอาทาง เอาทางป้ายดีมาทางดั้ง
เออ
เราต้อง
แบกไป
ใส่หัวไปในรถ
โอ้ คักแท้เนาะ
เออ เลย
เอาสาขานสาธิตลองเบิ่งดู
เดี๋ยวไปเลยก็
แต่พูดแต่วี่แล้วเฮาอ่ะ
ต้อง อะ
เอาลองเบิ่งกันถือกี้เนี่ย
เพราะนี่เป็นแนวเด้อ
พูดแต่วี่แล้วเฮาอ่ะ
อืม เจ้าขานเพิ่นว่าก็ได้มาหอบเนาะทดลองเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ เพิ่นนั่นแล้วเกือบสำเร็จนะบ่าวเสียงมาลาพอแต่แท้มาตอนนั้นหอบนั่นคือจีได้เบิ่งกันพิธีนี้เนาะ โอ้คักแท้เนาะ
ลืมต่อกันเนาะ
ที่บ่าวเสียงก็ได้โอกาสมาค้นเขาซอยสาวคาน สาวสำเนื้อผู้งามๆแหละแต่ว่าต้องซื้อให้งานกามใหญ่นี่ลองเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่ โอ้ร้อนบ่เนาะ
เธอได้จักสิบเป๋าเนอะ
ไป ทุกคนเขาแบกเขาสาวคานี่แบกได้เด้อแบกได้เอาเลยเพิ่นว่าเนาะไป ท้ายท้ายอีกก็ได้
เก่งแท้ว่าเพียง เพียงมาแบกเข้าซอย
สาว มาซอยผู้สาวสำเนื้อเด้อ
ย้อนว่าผู้สาวงามก็เลยมาแบกเนาะ
ผู้สาวงามเป็นเขาต้องเอาเหือแหง
แน่นอน
มาแบกเขาใส่ผู้สาวงามเอาเหือแหง
ลงทุนลงแฮงขนาดเลยเนาะย้อนว่าผู้สาวงามเนาะ
อัดคักเลยที่ว่าเป้าเสียง ได้มาเบิ่งสาวคาน มาเกี่ยวเขาค้นเขาโอ้ยคักเลยเนาะได้บรรยากาศคักเลย อยู่ที่ตูบไหของลาวเนาะ มีลาวก็กำลังจะต้มซีนเนื้อแกงเสือผักกาด สาวคานแต่งกินแซ่บๆเด้อมื้อนี้เด้อ
ได้ได้
ได้โอ้คักแต่เนาะ โอ้
กินเรา
<laughs> ไป โอ้บรรยากาศอยู่ไหอยู่สวนทุกคนแนวนี้แหละนี่ เข้าไห <laughs> คักเลยเนาะทุกคนบรรยากาศมื้อนี้โอ้ อุดมสมบูรณ์แท้ๆเลยบ้านเฮา ทุกคนเกี่ยมจะแล้วเนาะ บ่เสียงกาคนเขาคนน้ำสวยพอเท้านี่แหละ แต่เช้ามาแล้วก็เกี่ยมสำเร็จแล้วไปเลยขั้นตอนหนึงแล้วเกี่ยมไปซื้อรถตอกๆเมื่อเฮือนโอ้ไรบรรยากาศ แต่ว่า เฮ็ดเบียกอยู่ซำเหนือนะทุกคน ตอน สิบเอ็ด สิบสองโมงก็ยังเฮ็ดได้นะคืออากาศนี่เย็นเด้ ถ้า ถ้าอยู่ซำเตอคือบ้านบ่าวเสียงนี่โอ้ย ซำนี้เนี่ยนอนพักผ่อนแล้ว
บ่ เออ โทรเบอร์เลย
สาวขานเป็นไงเด้อเมื่อยบ่คนเขานี่เมื่อยบ่
นิดหน่อย
<laughs> สู้ได้เนาะเก่ง
นี่ คือเรารู้กันบอกไปรอนะป้านี่นะ
สาววันนอกคอกนาเฮานี่เฮ็ดให้เฮ็ดสวนเก่งนะ ทุกคนเนาะ นี่เกียมจะแล้วได้ยังคนเที่ยวไปแล้วก็ สำเร็จเนาะ แล้วก็ไปแต่งเขากินเขาโอ้ยชมบรรยากาศไปพร้อมเลยทุกคน คักเลย เดี๋ยวจะได้กินเขาอันเขาไหของพ่อเฒ่าเขาใหม่ๆกินหอมๆเนาะ
จบพอดี
คือวิถีชีวิตของ สาวไร่สาวนาบ้านเฮาเนี่ยเนาะแต่ว่าคนเขาก็เมื่อยแต่ว่าก็มีความสุขเนาะ เมื่อเขาขึ้นเล่านี่มีความสุขสุดเลยเนาะพ่อเนาะ <laughs> เอ้ยคักนี่ นี่บ่าวเสียงก็ลุยเต็มทีเลยทุกคน <laughs> ซอยพ่อเฒ่าเออ นี่พ่อเฒ่าบ่าวเสียงอันนี้แหละเนาะเป็นพี่อายของ แม่ นี่โอ้เห็นเห็นล้านเพิ่นถ่ายคลิปแล้วทิมเลยมันบ่ <laughs> ขาดตอกเออ โอ้แล้วแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
แล้ว
แล้วแล้วที่ช่วงที่ว่าคนจากไหออกมาที่ว่าทางรถมาบ่ฮอดตอนนี้ก็จะซื้อรถซื้อรถตอกๆไปเนาะซื้อรถตอกๆนั่นแหละไปฮอดเฮือนโอ้สำบายแล้ว
อันนี้ออกทางนอกเขาเลย
นี่ ได้ ได้เขาอยู่ สามสี่สิบ เป้าทุกคน
แนว มันบ่บ่
สามสี่สิบ เป้าเขานั่นนี่แหละเนาะ โอ้อากาศน่ะอยู่ที่ซำเหนือนี่นะ สิบเอ็ด สิบสองโมงเลยยังยังเฮ็ดเวียกได้ทุกคนเพราะว่าอากาศเย็นเนาะ ลมเย็นมาได้ ก็เสียงเบิ่ง เบิ่งเขาเจ้าว่าไปหรือว่ายังเฮ็ดเวียกได้แต่ว่าเย็นเนาะอากาศนี่เย็น
ไทยโทรเข้ามาเอาดอก เออพกไปแล้ว เขาจะมาเอาตักตักได้เลยเนาะ
อยู่เมืองแอนเขาเดี๋ยวเครื่อง งบยัง
ขึ้นน่ะ
สาวคานเป็นแนวเด้อคนเขามันนี่เมื่อยบ่
ขาแล้วไปเวียดสี่โลเซน
เมื่อยบ่เป็นแนวเด้อเมื่อยแหงบ่
ซีรีส์ เฮาแต่โลเศร้าเนาะ
คนนั้นเนี่ย
เส้นหา เส้นหาโอ้โห งดงามเส้น
นี่ก็คือนาเขาเจ้าเด้ที่ว่า อยู่ที่สายน้ำซำ มาเบิ่งน้ำซำอยู่ที่เมืองซำเหนือเนาะนี่ก็คือน้ำซำอยู่ที่ บ้านหัวเสียงเมืองซำเหนือแขวงหัวพัน ต้น ต้นตาน้ำเลยก็ว่าได้เนาะนี่น้อยๆน้ำซำเท่านี้ เวลาฝนตกน้ำลงมาเนาะมันจะท่วมไร่ท่วมนาเขาเจ้าถ้าเขียน เบิ่งนาเขานี่หินเป็นก้องขึ้นเลย ก้องหินเลยเนาะนี่ ก้องหิน <laughs> เขานี่ให้หมดเสียหลายเนาะเฮ็ดไปเสียแหงละลาสิ น้ำซ้ำ โอ้เริ่มเซ่อแล้วเนาะเริ่มเซ่อแล้ว ทางนี้เริ่มเซ่อเลย แต่ว่าไปฮอดทางซัมเตอร์ฮะนะจะเยอะได้น้ำซ้ำทางบ้านเบาเสียงเนาะ อันนี้นะน้ำซ้ำน้อย บรรยากาศน้ำซำ ขั้วข้ามน้ำซำ <laughs> เป็นขั้วที่ซัมซาเนาะขั้วที่ซัมซาเขาเจ้าไต่ไปนี่แหละนี่ ทางลุ่มน้ำซำ โอ้ สิมาได้บ่ <laughs> ค่อยๆเด้อ อย่าสุโลดเด้อ ขัวข้ามน้ำซำ
ชีวิตข้ากูมันลำบากขนาดนั้น
เขาไปเอาเขาเอาน้ำมาในเวลากินข้าวเที่ยง บรรยากาศอยู่เที่ยงนาโอ้ยคักอีหลี
แขกกินก้นชาวบ้านเนอะ
แซ่บบ่อาเอกแซ่บบ่
ครับครับ
แซ่บเนาะ เมนูเฮาก็ ซีมือสาวสาวขานแกง ซีนหมูเสือผักกาดป้าจื้นโอ้สุดยอดเลยเนาะ
มามากินกินกิน
เอากิน
แบบบ้านนา
เตือนนิ้วท่านก็ว่าโอ้ จำเบาจำเบาจำเบาท่านละเยอะมากก็เลยติดนิสัย
กินข้าวเที่ยงเนาะฮอดเวลากินข้าวเที่ยง กินข้าวนำพอเท้า <laughs> แซ่บแห้งบรรยากาศโอ
นวด้
คักเลย
เฮ้ยเรา
อากาศอยู่ซำเหนือแถวนี้เย็นเด้
เอาอีกทีครับ
เย็นเนาะอากาศนี่จะเย็น คักเลยสุดเลยเนาะแต่ยามเช้านี่ได้นุ่งเสื้อเยื้อยามเช้า เจ็บบ่สาวขานเจ็บบ่ <laughs> เจ็บหลายเนาะ
เพลง